ฝึกอ่านคำควบกล้ำไม่แท้ จรออิงอ จริง สรอเอาเสาไม้โทเศร้า สรออะทอสัตทออาทา ศรัทธา ออาอา สรอโอมอสม อาสม สรอเออมอ เสริม สรออะ สะ สรออางอ สางไม้เอก ส่าง สรอเออทอ เสริฐ สรอแองอ แสงไม้โท แส้ง สรอเอะจอ เสร็จ สรอโองอ สง สรออางอ สางไม้โท สร้าง สรออยอ สอยไม้โท สร้อย สรออี สี สรอเอถอเศษ ถออีถี เศรษฐี สรอไอไซไม้โทไซ ทรอโองอ ทรง ทรออามอ ซาม ทรอแอกอ แทรก ทรอโอมอ โทม พออุทอ พุท ทรออาซา พุทรา ทรออาบอ ทราบ ทรออายอ ทราย ทอรออุดอ สุด ทอรออัวงอ ซวง ทอรอไอ ไซ ออินอ อิน ทอรออี ซี อินทรี นออุนอ นน ทอรออี ซี นนทรี ทอรออัวดอ สวด ฉออะ ฉะ ชอเอองอ เชิง ทอรอเอา เซา ฉะเชิงเทรา